ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานผีตาโขนแล้วนะครับผีตามคน ที่อำเภอด่านซ้าย ที่ผมแปลกใจก็คืองานประเพณีผีตาโขนนี่จะต่างกับที่อื่นก็คือ มอเตอร์ไซค์ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เที่ยวเป็นพันๆคันครับตามสายทางมาเมื่อคืนเต็มเส้นทางก็มีมอเตอร์ไซค์จอดตามปั๊มก็เป็น หลายร้อยคันแต่ละปั๊มครับก็เนี่ยเขามันกลับมาเที่ยว งานผีตาโขนมันเหมือนกับเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของผีตาโขนไปแล้วครับเพราะว่างานประเพณีอย่างอื่น ไม่มีมอเตอร์ไซค์รวมตัวกันเที่ยวกันขนาดนี้นะครับนอกจากงานผีตาโขนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในงานแล้วนะครับ นะครับเขาก็ก็จะมาเป็นกวนเป็นนี่ของเขาเหมือนกัน ก็ก็แปลกอยู่ว่า <laughs> ทำไมเขาเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์กันขนาดนี้ มีนะ
ครับ
มีมีแต่มันไม่ใช่อย่างนี้อันนี้เป็นกวนกวนเหมือนกับเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของผีตาโขนครับ
ไม่ครับไม่เยอะ ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์เมื่อคืนนี้ผมมาตามปั๊มแต่ละปั๊มเมื่อสองสามร้อยคันจอดเต็มปั๊มครับ
ครับ
มีแต่มอเตอร์ไซค์นี่ครับ
มอไซค์เยอะครับ
เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ผมก็แปลกอยู่นะผมก็ดูหลายประเพณีแล้ว <laughs> ทำไมผีตาโขนมันขนาดนี้
มอเตอร์ไซค์เยอะจริงนะงานอื่น
นั่นก็เป็นกลุ่มหนึ่งครับ <laughs> จะเรียกว่าแก๊งก็ไม่น่าเกลียดนะครับแก๊งเที่ยวครับ กลุ่มเที่ยวครับ อ่าก็เป็นกลุ่มๆเข้ามาเป็นกลุ่มครับเนี่ยครับ ทางเส้นทาง แยกหัวนายุงครับ นี่ทางจังหวัดเลยยินดีต้อนรับครับตรงนี้เนี่ยที่ฝากรถหนึ่งร้อยครับมอไซค์สี่สิบครับเมื่อสักครู่ผมฝากในวัดแล้วไม่ได้เสียตังค์ครับเดินมาประมาณเกือบกิโลเหมือนกันจะเดินใส่ที่เขาจัดงาน ไม่ต้องแปลกใจในปั๊ม จะมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์เที่ยวครับมันเที่ยว เป็นหมู่เป็นคณะเป็นเยอะครับปั๊มโน้นก็เยอะเหมือนกันครับจอดเต็มมีแต่มอเตอร์ไซค์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไล่ๆเข้าไปในงานนะ ครับฝั่งตรงข้ามก็มอเตอร์ไซค์เต็มหมดเหมือนกันครับ วันนี้ในปั๊มไม่ฟรีนะครับจอดสี่สิบรถใหญ่หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนเข้างานนะครับ สถานที่ราชการนี้ก็ไม่ให้คนเข้าจอดเฉย <laughs> ห้ามจอดรถงง แทนที่จะให้เขาก็จอดวันงาน ปีหนึ่งมีครั้งเดียว อันนี้ก็ชมบรรยากาศในงานครับอันนี้ที่รับ จอดรถวันละหนึ่งร้อยเอ้า รถยนต์ร้อยห้าสิบแล้วครับปีนี้มอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยครับปีกายมานะหนึ่งร้อยครับเมื่อปีห้าเจ็ดผมมายี่สิบบาทครับตอนนี้ร้อยห้าสิบซะแล้ว ที่จอดรถ ขึ้นหน้าเรื่อยๆ <laughs> โชคโชคดีนะครับผมจอดรถที่พระธาตุศรีสองลักครับไม่เสียได้ตังค์เสียความรู้สึกครับ <laughs> ที่จอดรถเวอร์เวอร์เกินเหตุนะ อันนี้จะเข้าไปในงานแล้วเป็นบรรยากาศ น้องๆนี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> นะ ตามเส้นทางมามอเตอร์ไซค์เป็นน่าจะเป็นพันคันครับผมก็แปลกใจว่าทำไมมอเตอร์ไซค์เที่ยวงานผีตาโขนเยอะขนาดนี้ แปลก อ่าเดี๋ยวผมจะดู บรรยากาศก่อนเข้างานครับ ให้ดูให้ดูที่เขาอุ่นลูกลูกชิ้นยุคใหม่ครับไอเดียดีมากอันนี้ เนี่ย ลูกชิ้นร้อนตลอดเนี่ย โหที่จริงเขาอาจจะมีมานานแล้วแต่ผมเพิ่งเคยเห็นดูครับ จะอุ่นไว้ตลอดเนี่ย <laughs> อันนี้ผมมาถึงถนน บ้านเด่นแล้วนะครับตรงที่เขาจะจัดงานผีตาโขนผีตามโขนเขาจะแห่ออกมาตรงนี้แหละครับ ตอนนี้เขาไม่ให้รถใหญ่เข้าแล้วครับ ก็มีร้านขายของข้างทางเต็มไปหมดจริงๆแล้วถนนเส้นนี้ ผมไม่รู้นะถ้าคนความเห็นส่วนตัว ไม่น่าจะ แต่ก็เป็นทำเลเอเรียที่สำคัญ ที่เหมาะสำหรับการค้าขายประมาณนั้น ดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเดิน ปีที่แล้วความที่มักง่ายเร็วก็ได้กินไก่ย่างครับ ข้าวเหนียวอยู่ได้ทั้งวันเลยประมาณนั้น อันนี้จะเป็นถนนที่เขาจัดงานนะครับ ให้ดูบรรยากาศคนคนไปเรื่อยๆครับ ดูการเตรียมตัว นี่ของขายนี่ใกล้หน่อยครับ <laughs> นกกระทาวสันวาครับ เสื้อผ้า นี่ก็น่าจะเป็นหน้าร้านขายปกติ นี่บ้าน นี่ให้ดู บรรยากาศ น้ำผลไม้ นะฮะ ก็จะเดินตามไปเรื่อยๆเส้นนี้เขาไม่ให้รถเข้านะครับเห็นวิ่งอยู่นี่รถเจ้าหน้าที่ วัวคุณนายครับ ก็ประมาณว่า เขาทำจากทางมะพร้าวครับ เป็นของฝากของที่ระลึก ไปแล้วครับ หน้ากากผีตาโขน เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะ สุดงาน ให้ดูร้านขายของข้างทางไปกัน ที่บรรยากาศในงานจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวัดโพนชัยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนด้วย ณ จุดนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดู ก็ สำหรับขบวนผีตาโขนเขาจะไปเตรียมตัวทางโรงเรียนหรือหน้าที่ว่าการอำเภอข้างในครับ อันนี้ผมจะพาเข้ามาที่วัดโพนชัยก่อน อำเภอด่านซ้าย ก็มีเวทีการแสดง ไม่รู้จุดนี้มีอะไรถึงนักท่องเที่ยวมา แท็กถ่ายรูป อ๋อ ก็คงจะมาถ่ายนี่แหละ
สองสามสี่
ไว้เป็นที่ระลึก
ขอเจริญพร
อันนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นดู
ศรัทธาญาติโยม นักท่องเที่ยว
พิพิธภัณฑ์ครับ
พุทธบริษัท ทุกทุกท่านที่ เดินทาง มาเที่ยวงาน มากราบสักการะ งานประเพณีบุญหลวง การละเล่นผีตาโขน ของวัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย
นี่ก็คือวัดโพนชัยครับ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เป็นพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนจะอยู่ที่นี่
หกสิบหก
อันนี้มีผ้าป่า
วันนี้ก็ ถือว่า
ลอยฟ้า ดูเหมือนพิพิธภัณฑ์ไม่เปิด
เป็นวันที่สองของงาน ก็
หรือเปิด
จะมีความคึกคืน
ขึ้นข้างเดียวมัน
นักท่องเที่ยว ก็เดินทางมาวันที่สองเยอะ สำหรับญาติโยมนักท่องเที่ยวท่านใด ที่ ประสงค์อยากจะร่วมทำบุญทำกุศล ติดต้นกัน บูชา ดอกไม้ธูปเทียนทอง ก็ขอเจริญพรเนาะ ทางด้าน กองอำนวยการ มีดอกไม้ ธูปเทียนทอง ให้บูชา เพื่อ นำไปปิดทอง พระเจ้าใหญ่จำลองณบริเวณหน้า
อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ
วิหารใหญ่หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ บูชาสักการะ
เขาให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้น
กราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ ภายในวิหาร สำหรับศรัทธาญาติโยมที่
พิพิธภัณฑ์ผีตาโขน
อยากร่วมทำบุญ
ก็
ก็ขอเจริญพรได้
เล่าเรื่องราวผีตาโขนข้างบน
ญาติโยมท่านใดที่อยากอาจจะติดต้นการเทศเนาะทางวัดก็ได้ตั้งต้นการเทศไว้บริเวณข้างวิหารเนาะ
ข้างใน นี่คือวัดโพนชัย
จำนวนสิบสามกันเนาะ การเทศพรุ่งนี้เนาะเทศพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้า ก็จะมีการเทศพระเวทเทศพระเวสสันดรชาดกทั้งสิบสามกัน ทางวัดก็ได้จัดเตรียมต้นกันไว้ให้ศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัทนักท่องเที่ยวการทำบุญเนาะก็ มีหลายจุดหลายที่ ศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ อยากทำบุญสิ่งใด ก็ตามกำลังศรัทธา ตามเจตดอกไม้ติดต้นกันติดต้นกัน แล้วก็ หย่อนลงตู้บริจาคเพื่อ บำรุงทำนุบำรุงพระพุทธ